สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง เลขาธิการปปส.พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญบอกถึงความคืบหน้า การให้ความร่วมมือกับทางการอินโดนีเซียติดตามจับกุมบุคคลซึ่งเป็นผู้ต้องหามีหมายจับในคดียาเสพติด ว่าทางตำรวจอินโดนีเซียได้ขอความร่วมมือให้ทางการไทยติดตามจับกุมเครือข่ายยาเสพติดมานานแล้วและก่อนหน้านี้เราเคยมีการส่งตัวผู้ร้ายให้กับทางการอินโดนีเซียสามรายแต่ไม่ใช่การดำเนินการของสำนักงานปปส.แต่เป็นหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพราะในการทำงานจะมีการประชุมทวิภาคีร่วมกันระหว่างสองประเทศ บางทีเขาขอจากเราหรือบางทีเราขอจากเขาก็ถือเป็นความร่วมมือระหว่างกัน ส่วนการสืบสวนติดตามนายเฟรดดี้ปราตมาราชาคดียาเสพติดรายสำคัญที่ทางการอินโดนีเซียต้องการตัวนั้นพลตำรวจโทภานุรัตน์บอกว่าตนไม่เคยเอ่ยชื่อถึงนายเฟรดดี้มาก่อนแต่ผู้สื่อข่าวอาจเอามาจากข่าวที่ปรากฏเผยแพร่แต่เอาไปว่าในหลายๆเรื่องที่เราดำเนินการอยู่นี้ หากไปบอกกล่าวผู้ต้องหาอาจมีการไหวตัวทันยืนยันว่าตนไม่เคยพูดชื่อนายเฟรดดี้แต่ว่าอินโดนีเซียได้มีการส่งรายละเอียดให้เราช่วยติดตามจริง ซึ่งได้มีการประชุมกันเรายืนยันว่าจะช่วยเขาเพราะยาเสพติดเป็นปัญหาระดับภูมิภาคเหมือนกรณีที่นายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโนดได้หลบหนีไปกบดานในประเทศอินโดนีเซีย ดังนั้นหากอินโดนีเซียมีปัญหาอย่างไรเราก็ต้องช่วยเช่นกัน สำหรับเครือข่ายรายอื่นที่เกี่ยวข้องกับนายเฟรดดี้ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการมีการดำเนินการไปเยอะแล้วและบางส่วนอาจหลบหนีกบดานอยู่ในประเทศไทย พลตำรวจโทภานุรัตน์บอกถึงความคืบหน้าการขยายผลความเชื่อมโยงระหว่างนายชวลิตกับขบวนการค้ายาเสพติดอินโดนีเซียว่าภายหลังจากที่ได้มีการพูดคุยหารือกับทางการอินโดนีเซียร่วมกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหลังจากการพูดคุยตนได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ปปส.อินโดนีเซียมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่สำนักงานปปส.ดินแดงเพื่อต่อจิ๊กซอว์สำคัญระหว่างกันโดยเฉพาะเรื่องเครือข่ายยาเสพติดของนายชวลิตว่าทั้งไทยและอินโดนีเซียมีตัวละครอะไรอย่างไรบ้างเพื่อดูว่าบุคคลใดในเครือข่ายเป็นตัวกลางในการรับยาเสพติดจากทางภาคเหนือแล้วส่งไปที่ภาคใต้ก่อนส่งไปยังประเทศอินโดนีเซียหรือใครบ้างที่รับยาเสพติดจากสปป.ลาวส่งไปที่ภาคใต้จากนั้นส่งไปยังอินโดนีเซียก็เอาจิ๊กซอว์ต่อกันเพื่ออินโดนีเซียจะได้ดูในเครือข่ายค้ายาเสพติดของเขา ขณะที่ทางการไทยก็จะทำการสืบสวนจากพยานหลักฐานเพราะถ้าไม่ได้ตัวยาเสพติดเราจะไล่ตรวจสอบจากเส้นทางการเงินและพยานบุคคลอื่นประกอบหากเชื่อมโยงไปถึงเราจึงจะขอศาลออกหมายจับฐานร่วมกันสมคบค้ายาเสพติดได้ พลตำรวจโทภานุรัตน์บอกว่าตอนนี้เรามีรายชื่อกลุ่มเครือข่ายเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเพราะเราเพิ่งได้รับจากอินโดนีเซียจึงต้องไปตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินเยอะพอสมควรรวมถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารพยานบุคคลการตรวจสอบรายการทรัพย์สินเป็นต้นต้องใช้เวลาสักระยะส่วนเรื่องเส้นทางการเงินของนายชวลิตและเครือข่ายยาเสพติดต่างประเทศมีมูลค่าจำนวนเท่าไหร่นั้น ตนไม่อยากนำมูลค่าของยาเสพติดมาวัดแต่ถ้าดูเรื่องเส้นทางการเงินมันมีการทำธุรกรรมรับโอนจริงมีการซื้อขายติดต่อว่าจ้างให้ดำเนินการ แต่ตนยังไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวน สำหรับจำนวนคดีที่พบในเครือข่ายยาเสพติดมีความเกี่ยวข้องกับนายชวลิตมีเกือบหนึ่งร้อยคนเพราะถ้ายึดตามการตรวจสอบจากเส้นทางการเงินและประวัติการสื่อสารแต่ประการสำคัญคือต้องดูว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าไปพูดคุยด้วยจะต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดอีกทั้งเราต้องดูเรื่องเส้นทางการเงินพฤติการกิจวัตรประจำวันที่อยู่อาศัยดูหลายๆสิ่งประกอบกันโดยยังไม่พบหลักฐานว่านายชวลิตมีความเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดออกจากประเทศอินโดนีเซียแต่อย่างใด พบเพียงเครือข่ายของเขาที่เข้าไปเกี่ยวข้องยืนยันว่ากำลังนำข้อมูลโครงข่ายทั้งหมดมาหาความเชื่อมโยงระหว่างกัน พลตำรวจโทภานุรัตน์บอกว่าเส้นทางการเงินที่เราพบในตอนนี้ของนายชวลิตและเครือข่ายยังบอกไม่ได้ว่าใครบ้างที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดเพราะนายชวลิตเป็นบุคคลกว้างขวางเป็นที่รักของชาวบ้านในพื้นที่บางเส้นเงินอาจเป็นเงินในการส่งเสียเรียนหนังสือหรือสนับสนุนเรื่องต่างๆจึงอยู่ระหว่างการพิสูจน์อีกทั้งเครือข่ายของนายชวลิตยังพบเพียงคนไทยส่วนของอินโดนีเซียพบเพียงคนอินโดนีเซียยังไม่พบคนประเทศอื่น เครือข่ายนักค้ายาเสพติดที่มีความเกี่ยวข้องกับนายชวลิตส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเขาเองส่วนจะมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือนักการเมืองท้องถิ่นไปเกี่ยวข้องหรือไม่นั้นต้องบอกว่าในเรื่องของการรู้จักกันนายชวลิตย่อมรู้จักอยู่แล้วเพราะตัวเขาเป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งไม่ได้หมายความว่านักการเมืองท้องถิ่นทุกคนที่รู้จักกับนายชวลิตจะต้องเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือเป็นคนไม่ดี เลขาธิการปปส.บอกว่าขอให้คำมั่นว่าเจ้าหน้าที่ของไทยได้ข้อมูลมาแล้วจะหาความเชื่อมโยงให้ได้แน่นอนส่วนกรณีของตำรวจหญิงก็ตามที่เป็นข่าวไปแล้วที่ถูกจับกุมดำเนินคดีส่วนกรณีนายพลออ่างทราบเป็นเจ้านายแต่ตนอยากเรียนว่าในหมู่บ้านเหมือนคนรู้จักกันอย่าเพิ่งไปตีตราว่าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน สำหรับเรื่องการร้องขอความเป็นธรรมของนายชวลิตนั้นทราบว่ารัฐมนตรียุติธรรมมอบหมายให้ทางกรมราชทัณฑ์ไปตรวจสอบว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขากล่าวอ้างในคดียาเสพติดยังมีเจ้าหน้าที่รัฐรายอื่นๆเกี่ยวข้อง แต่เหตุใดตัวเขาจึงถูกสั่งฟ้องเพียงคนเดียวซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมจะให้ความเป็นธรรมกับเขาถ้าส่วนไหนเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงตามกฎหมายสามารถรื้อคดีได้ ส่วนคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ทราบว่ามีนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธาน